ขึ้นเลย
อ่าโจสวัสดีครับ
น้ำขุ่นมาเลยวันนี้
<laughs> วัดดวงดู ครับก็สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังติ๊กยิงปลานะครับ วันนี้มากับง่าม พายุนะครับ พันด้ามใหม่นะครับ สีฟ้าให้มันเข้ากันกับรอกนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็ยางห้ามิลนะครับ ดอกจีนนะครับ จากสายเดิมๆจากรอกเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ทางเจ้าทางเจ้า ปลาตะเพียนปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน <laughs> จังยศไว้น้ำเลยเด้อ
เอออย่างนี้ มันเดี๋ยวมาว่าเงา
อยู่เล็กๆคุณเว้ย
เงาดำดำ
โอ้ยบัด ถือถือ
คือคือ
วันถือ ไม่
โอ้โมเมนตะเพียนตัวนี้ ปลาขาวสอยวะปลาขาวตัวนี้
ว่ามันตัวนี้
เอ้ยปลาอีไทยเหรอ ปลาอีสบวะ ปลาอีสบ
คนคนคน เดี๋ยว โอ้ยคนหลายขนาดเลยวะ
โอ้ห้ารอบนึงเดียวกำแพง
ขึ้นไปนู่นก็เงียบไปไง เข้าไปนู่นดีกว่า มันเขียวมันหนามไหม ฟังเลยนะ เงียบเลยน้ำขุ่นกว่านี้ข้างใน โอ้ได้ยานนะวะ โอ้มันเป็นตะมี่เนี่ยไปพักบุ้งเนี่ยมันเป็นตะ ร้อยครูคีรีเออ
นั่นนั่นพี่แบ๊กพี่แบ๊ก
โอ้นั่นเด็ดร้อยเต็มเลยนั่น
เอา
เฮ้ย เป็นไงบ่
ปลายูซุปบ้างหัน
แม่นบ่
นั่นนั่นดำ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 น่ะ เอาลงเจ้า
เอออยู่นี่แล้วเจ้า
เอา
ถือบ่เนาะกู ถือหาง ครับ หลอก ฮัลโหลครับวันนี้ครับกับ งามพายุนะครับพันด้ามใหม่นะครับ โอ้นักอ่อนปนอยู่ตัว พอได้ลาบอยู่
แต่นั่นก็สิซ้ำนั่นละตัวข่อยยิงข่อยว่า
นะครับก็ นี่ครับ งามพายุนะครับออกแสงแล้วครับพายุจริงๆครับ กับรอกอโลนะครับนี่งามพายุตัวนี้เป็นพันด้าใหม่นะครับใส่ยางห้ามิลนะครับ เกือบปะถึก อะไรอันหนึ่งพัน โจได้ปลา อะไรนะ จีนครับ
ว่ามันขึ้นเอา
ครับ เต็มกล่องครับตัวเดียวเต็มกล่อง อืมลอยมาอย่างเงี้ย <laughs> ลอยอย่างเงี้ย ลอยระยะนี้นี่